ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้นะครับบุญพิเศษนะครับมีญาติโยม และครูบาอาจารย์นะครับเดินทางมาแต่โคราชนู้นนะครับ พระอาจารย์มนเทียนสันตมโนนะครับท่านเคยมาจำพรรษาด้วยกันหลายปีแล้วนะครับ เป็นครูบาอาจารย์มีพรรษามากแล้วนะครับนี่ นี่นะครับนี่ พาเจ้าคณะตำบลมาด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เดินเดินทางมาด้วยกันนะครับปกติทุกปีนะครับพระอาจารย์ท่านจะนำภัตตาหารมาถวายปีนี้ก็เหมือนกันนะครับ ครูบาอาจารย์ห้าหกรูปนะครับและก็ ญาติโยมอีกสองคันรถนะครับ พระอาจารย์มนเทียนสันตมโนนะครับ ช่วยงานที่วัดประจำนะครับมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะจนมีความคุ้นเคยกันแล้วนะครับ หลายปีนะครับนี่ เด้อบุญพิเศษในช่วงเช้าๆนะครับ แผนกมะม่วงนี่น่าเปลี่ยนไปนะครับนี่ ไปได้บะม่วงง่าสร้างมาใส่เลยนี่ จักจะมาง่าสร้างหรือบ่ง่าสร้างเนาะ
อะไรนะนกนกรัชนกอะไร
โอ้เอินมหาชนกนะ มหาชนกนะครับไม่ใช่มะม่วงงาช้างนะครับนี่
มหาชนก เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
เด้อนะครับ มา ขอโทษขออภัยนะครับมาปิดที่ทางนะครับนี่ เจ้าหน้าที่ประจำนะครับ เจ้าหน้าที่ประจำแผนกมะม่วงนะครับเดินทางมาแต่ตะการพืชผลนู่นนะครับ หลังจากประกอบการค้าขายจนรวยนะครับลุงก็เลยมาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านกบอนะครับนี่ <laughs> อันนี้พูดเอานะครับ <laughs> รวยบุญนะครับ เด้อนะครับแผนกส้มตำนะครับนี่ ส้มตำยังอยู่ในถุงอยู่นะครับนี่
ส้มตำยังไม่ถึงค่ะแกงยังไม่เสร็จอยู่
แกงแกงนะครับนี่ มีนึ่งข้าวและข้าวนึ่งนะครับ แผนกหุงข้าวอยู่นู่นนะครับนี่
เอาอะไรใส่อาจารย์
เอาบ่ได้เกี่ยวกันนะท่านนี่มาถ่ายรูปอย่างเดียวเด้ สิใส่หยังมาสิหูจักน้ำเนาะใส่เกลือเยอะๆจะได้อร่อยก็สิว่านะ <laughs> ใส่เกลือเยอะๆจะได้อร่อยแต่อย่าไปทำตามนะครับมันจะได้เททิ้งนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับแม่ชีบอกว่าหลงสูตรนะครับนี่ ตกใจนะครับมาถ่ายภาพนะครับ อร่อยทุกอย่างนะครับถ้าผ่านฝีมือของแม่ชีแม่ขาววัดบ้านกบอนะครับ เด้อนะครับ หลายพันด้วยกันนะครับมะม่วงนะครับลูกน้อยลูกใหญ่ นะครับกว่าจะทั่วถึงกับพระนะครับร้อยกว่ารูปนะครับนี่ โอ้ยามบ่ทั่วอยู่ดอกเนาะหรือทั่วอยู่บ่นี้ นะครับเฉพาะพระนี่ร้อยต้นๆนะครับวันนี้อาจจะถึงร้อยสิบรูปนะครับสามเณรอีกสามรูปนะครับ แม่ขาวแม่ชีสี่สิบกว่าชีวิตนะครับตามยถากรรมนะครับรูปไหนจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับนี่ <laughs> นะครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ